เนื้อฝรั่งหงเป่าสือนะฮะ สีสวยฮะ รสชาติดีมาก แล้วก็เม็ดน้อย เม็ดมันน้อยนะฮะ เมื่อกี้ลืมถ่าย กินไปละ จะหมดแล้ว น่าปลูกฮะ สำหรับไต้หวันตัวนี้นะฮะ หงเป่าสือ ดูความแดง ผมเป็นคนชอบทาน แบบ กรอบๆอะฮะ แต่หลายท่านอาจจะชอบแบบนิ่มๆ แต่ว่าไม่ว่าจะกรอบหรือนิ่ม มันก็ตัวนี้อร่อยฮะ กรอบนี่คือหวานกำลังดีนะฮะ